สวัสดีครับ มาฟังข่าวลิเวอร์พูลประจำวันนี้กันนะครับ มาเริ่มต้นประเด็นแรกด้วยพรีวิวก่อนเกมลิเวอร์พูลแข่งแมนเชสเตอร์ซิตี้ช่วงคืนวันพรุ่งนี้เวลา ห้าทุ่มครึ่งที่สนามเอติฮัดสเตเดียม ที่ผ่านมาลิเวอร์พูลแข่งกับแมนซิตี้มาแล้วทั้งหมด สองร้อยสิบแปด นัด ลิเวอร์พูลชนะ หนึ่งร้อยสิบ นัด เสมอ ห้าสิบแปด นัด และแพ้แมนซิตี้ หกสิบ นัด โดยซีซั่นที่แล้วลิเวอร์พูลชนะแมนซิตี้ได้ทั้งเหย้าและเยือนด้วยสกอร์ สองประตูต่อศูนย์ ส่วนฟอร์มล่าสุดของทีมลิเวอร์พูล ลิเวอร์พูลภายใต้การคุมทีมของอาร์เนอร์เพิ่งผ่านช่วงเวลาที่มืดมนที่สุดในรอบหลายเดือน ระหว่างวันที่ สิบเจ็ด กันยายน ถึง ยี่สิบเก้า ตุลาคม ลิเวอร์พูลไม่สามารถเก็บคลีนชีทได้เลย แม้แต่เกมเดียวใน สิบ นัดติดต่อกัน แต่ สอง นัดล่าสุดลิเวอร์พูลได้กลับมาด้วยฟอร์มการเล่นที่น่าพอใจ หลังสามารถชนะแอสตันวิลล่า สองประตูต่อศูนย์ ในพรีเมียร์ลีก ดูสถิติแพ้ติดต่อกันไว้ที่ สี่ นัดในลีก และสามารถชนะเรอัลมาดริด หนึ่งประตูต่อศูนย์ ในแชมเปี้ยนลีก โดยอเล็กซิสแมคอลิสเตอร์เป็นผู้ยิงประตูชัย โดยมาดริดได้ติโบกูตัวเซฟช่วยไว้หลายครั้ง มิเช่นนั้นลิเวอร์พูลคงชนะมาดริดด้วยสกอร์ที่ขาดลอยมากกว่านี้ ผลงานสองนัดนี้ทำให้ลิเวอร์พูลกลับขึ้นมาอยู่ในกลุ่มหัวตารางคะแนนอีกครั้ง และเป็นการพิสูจน์ว่าลิเวอร์พูลยังคงเป็นแชมป์เก่าที่แข็งแกร่ง อย่างไรก็ตาม จุดอ่อนที่ชัดเจนที่สุดของลิเวอร์พูลก็คือฟอร์มเยือนในพรีเมียร์ลีก ลิเวอร์พูลแพ้สามนัดติดต่อกันนอกแอนฟิลด์ และหากแพ้เกมในวันอาทิตย์นี้จะกลายเป็นการแพ้เกมเยือนสี่นัดติดในพรีเมียร์ลีกครั้งแรกนับตั้งแต่เดือนเมษายนปี สองพันสิบสอง สมัยที่เคนนี่ดัลกลิชยังคุมทีม โดยอาร์เนอร์ได้ยอมรับก่อนเกมเจอแมนซิตี้ว่าทีมยังมีปัญหาในการรับมือบอลโด่ง อย่างไรก็ตามตอนนี้ลิเวอร์พูลเป็นทีมที่ส่งบอลจากแดนตัวเองไปถึงแดนหน้าประตูคู่แข่งได้เร็วมากที่สุดเป็นอันดับที่สองของลีก ส่วนฟอร์มของแมนซิตี้ในปัจจุบันซิตี้ก็ยังคงเป็นทีมที่ร้อนแรงที่สุดในลีกตั้งแต่เดือนเมษายน จากข้อมูลของออปต้าบอกให้พวกเราได้รู้ว่าแมนซิตี้คือทีมที่ดีที่สุดในพรีเมียร์ลีกนับตั้งแต่วันที่ หนึ่ง เมษายน สองพันยี่สิบห้า พวกเขาเก็บ สี่สิบสอง คะแนนจาก สิบเก้า นัด โดยชนะ สิบสาม นัด เสมอ สาม นัด และแพ้ สาม นัด และที่สนามเอติฮัดพวกเขาชนะ เก้า จาก สิบ นัดหลังสุด โดยแพ้เพียง หนึ่ง นัดเท่านั้น โดย สาม นัดล่าสุดของซิตี้คือภาพสะท้อนความน่ากลัวอย่างแท้จริงของซิตี้ในเวลานี้ หลัง สาม นัดหลังสุดของซิตี้ ซิตี้ยิงประตูรวมกันได้ สิบ ประตู โดยใน สอง นัดล่าสุด ซิตี้ชนะบอร์นมัธ สามประตูต่อหนึ่งในพรีเมียร์ลีก เออร์ลิงฮาลันด์ยิง สอง ประตู ตามมาด้วยชนะดอร์ทมุนด์ สี่ ประตูต่อหนึ่งในแชมเปี้ยนลีก ฟิลโฟเดนโชว์ฟอร์มระดับโลก ก่อนถูกเรียกติดทีมชาติอังกฤษอีกครั้ง และฮาลันด์ยิงได้อีกหนึ่งประตู ที่น่าทึ่งยิ่งกว่านั้นก็คือทั้ง ยี่สิบ ประตูในพรีเมียร์ลีกซีซั่นนี้ของซิตี้มาจากการเล่นแบบโอเพ่นเพลย์ทั้งหมด ไม่มีสักลูกจากลูกตั้งเตะ ไม่ว่าจะเป็นฟรีคิก ลูกเตะมุม หรือลูกจุดโทษ ทำให้แมนซิตี้เป็นทีมแรกในประวัติศาสตร์พรีเมียร์ลีกที่ยิงได้ ยี่สิบ ประตูใน สิบ นัดแรกของซีซั่นนี้ โดยไม่ได้มาจากจังหวะเล่นลูกนิ่งเลย ส่วนสไตล์การเล่นของแมนซิตี้ในปัจจุบัน แมนซิตี้ยังคงเป็นทีมที่เน้นการครองบอลให้แน่นอน ช้าแต่แม่นยำ ซิตี้เป็นทีมที่บิวอัพสร้างเกมรุกได้มากถึง หกสิบ ครั้งในซีซั่นนี้ มากที่สุดในลีก และเป็นทีมที่ผ่านบอลต่อกันยาว สิบ ครั้งขึ้นไปได้ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ ครั้งใน สิบ นัดแรกมากที่สุดในลีก ส่วนนักเตะแมนซิตี้ที่ลิเวอร์พูลต้องระวังก็มีอยู่ด้วยกัน สาม คน ก็คือฮาลันด์ โดกู และโฟเดน ปัจจุบันฮาลันด์ยิงประตูในพรีเมียร์ลีกไปแล้วทั้งหมด เก้าสิบแปด ประตูจาก หนึ่งร้อยเจ็ด นัดในพรีเมียร์ลีก หากยิงได้อีก สอง ประตูในเกมเจอลิเวอร์พูล ฮาลันด์ก็จะยิงครบ หนึ่งร้อย ประตู ฟอร์มของฮาลันด์ในซีซั่นนี้เรียกได้ว่าอยู่ในระดับที่เหนือมนุษย์ทั่วๆไป เพราะยิงไปแล้ว สิบแปด ประตูจาก สิบสี่ นัดทุกรายการ นับตั้งแต่จบฟีฟ่าคลับเวิลด์คัพ และมีสถิติเรื่องเกมรุกเหนือกองหน้าทุกคนในพรีเมียร์ลีก ด้วยการยิงประตูในลีกไปแล้ว สิบสาม ประตู มีค่า เอ็กซ์ จี อยู่ที่ สิบจุดสองห้า ยิงประตูไปแล้ว สี่สิบสาม ครั้ง และยิงตรงกรอบ ยี่สิบห้า ครั้ง ทำให้ตอนนี้ฮาลันด์มีอัตราการยิงประตูได้ทุกๆ หกสิบหก นาที มีอัตรายิงเข้ากรอบสำเร็จ สามสิบจุดสองเปอร์เซ็นต์ และมีอัตราการเปลี่ยนโอกาสทองเป็นประตูมากถึง ห้าสิบสองจุดสี่เปอร์เซ็นต์ แม้จะมีเสียงวิจารณ์ว่าซิตี้พึ่งพาฮาลันด์มากเกินไป แต่ผู้เล่นรอบตัวฮาลันด์กำลังเรียกฟอร์มเก่งของตัวเองกลับมาได้เรื่อยๆแล้ว หลังฟิลโฟเดนและเจเรมี่โดกูสร้างโอกาสทำประตูได้คนละ ยี่สิบ ครั้งมากที่สุดในลีก โดกูมีอัตราการสร้างโอกาสทำประตู สามจุดสาม ครั้งต่อ เก้าสิบ นาที สูงที่สุดในอาชีพของโดกู นับตั้งแต่เล่นบอล ส่วนโฟเดนมีอัตราโอกาสทำประตู สองจุดเก้า ครั้งต่อ เก้าสิบ นาที สูงที่สุดในอาชีพของโฟเดน นับตั้งแต่เล่นบอล ส่วนนักเตะลิเวอร์พูลที่แมนซิตี้ต้องระวังเป็นพิเศษก็มีอยู่ด้วยกันหนึ่งคน ก็คือซาลาห์ เพราะซาลาห์เป็นนักเตะที่มีส่วนร่วมกับการยิงประตูแมนซิตี้มากที่สุดในพรีเมียร์ลีก หลังมีส่วนร่วมไปทั้งหมด สิบห้า ประตู ยิงเอง เก้า ประตู และทำแอสซิสต์อีก หก แอสซิสต์ โดยในเกมวันอาทิตย์นี้ หากซาลาห์ยิงได้อีกหนึ่งประตู หรือทำได้อีกหนึ่งแอสซิสต์ ซาลาห์ก็จะแซงหน้าเวย์น รูนี่ขึ้นไปเป็นนักเตะที่มีส่วนร่วมกับประตูมากที่สุดให้กับสโมสรเดียว หลังตอนนี้ซาลาห์มีส่วนร่วมกับประตูที่ลิเวอร์พูลยิงได้ไปแล้วทั้งหมด สองร้อยเจ็ดสิบหก ประตู ส่วนความพร้อมของนักเตะทั้งสองทีม ทางฝั่งแมนซิตี้มีนักเตะที่ไม่สามารถลงเล่นได้แค่สองคนเท่านั้น ก็คือโรดี้และโควาซิช ส่วนลิเวอร์พูลมีนักเตะที่ไม่สามารถลงเล่นได้อยู่ด้วยกันทั้งหมดสามคน ก็คือเลโอนี่ ฟิมปง และอลิซง โดยในเกมวันอาทิตย์นี้ผู้ตัดสินหลักในสนามก็คือคริสคาวานา ด้าน This is Anfield ได้ออกมาคาดการณ์ไลน์อัพ สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงของลิเวอร์พูลในเกมวันพรุ่งนี้ไว้จำนวน สอง ไลน์อัพ ไลน์อัพที่หนึ่งประกอบไปด้วยผู้รักษาประตูมามาดัชวิลี่ กองหลังประกอบไปด้วยแบดลี่ โกนาเต้ ฟานได โรเบอร์สัน กองกลางประกอบไปด้วย แม็กอลิสเตอร์ กราเฟนแบร์ก โซบอสไล ซาร่า และกักโป กองหน้าตัวเป้าเป็นเอกิติเก้ ส่วนไลน์อัพที่สองประกอบไปด้วยผู้รักษาประตูมามาดัชวิลี่ กองหลังประกอบไปด้วยแบดลี่ โกนาเต้ ฟานได โรเบอร์สัน กองกลางประกอบไปด้วยกราเฟนแบร์ก แม็กอิสเตอร์ โซบอสไล ซาร่า และเวียต ส่วนกองหน้าตัวเป้าเป็นเอกิติเก้ ส่วนในเรื่องของการทำนายผลการแข่งขันนั้น ทางออปต้าทำนายผลการแข่งขันเอาไว้ว่าลิเวอร์พูลมีโอกาสชนะแมนซิตี้ ยี่สิบเจ็ดจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ และมีโอกาสแพ้แมนซิตี้ สี่สิบห้าจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ขณะที่วูสกอร์ทำนายผลการแข่งขันเอาไว้ว่าลิเวอร์พูลจะบุกไปเสมอกับแมนซิตี้ด้วยสกอร์ สาม ประตูต่อ สาม ทั้งหมดนั้นก็เป็นพรีวิวก่อนเกมลิเวอร์พูลแข่งแมนซิตี้ช่วงคืนวันพรุ่งนี้นะครับ ประเด็นต่อมามาฟังข่าวตลาดนักเตะที่เกี่ยวข้องกับทีมลิเวอร์พูลกันนะครับ เรื่องแรกโรมาโน่ก็เป็นนักข่าวคนที่สองแล้วนะครับที่ยืนยันว่าลิเวอร์พูลได้เริ่มต้นกระบวนการเจรจาสัญญาฉบับใหม่กับโซบอสไลและกราเฟนแบร์กแล้ว โดยในส่วนการเจรจากับโซบอสไลนั้น การเจรจาคืบหน้าไปมากและยังคงเจรจากันต่อไปลิเวอร์พูลยินดีเพิ่มค่าเหนื่อยให้กับโซบอสไลเพราะโซบอสไลทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมและสม่ำเสมอ แม้การเจรจาเรื่องสัญญาฉบับใหม่ของโซบอสไลและกราเฟนแบร์กยังไม่เสร็จสิ้น แต่ก็มีความคืบหน้าไปมากในทิศทางบวก หลังลิเวอร์พูลต้องการดำเนินการเรื่องนี้ให้แล้วเสร็จโดยเร็วที่สุด เรื่องต่อมาโรมาโน่ได้ออกมาอัปเดตข่าว เรื่องอูปาเมกาโน่ที่มีข่าวเชื่อมโยงกับลิเวอร์พูลในช่วงท้ายปีนี้ว่าทีมเรอัลมาดริด ทีมในอังกฤษ และทีม เป เอสเช ได้ทำการติดต่อกับเอเย่นของอูปาเมกาโน่ไปแล้วจริงๆ และยังไม่สามารถบรรลุข้อตกลงกับทีมไหนได้ทั้งนั้น เพราะตอนนี้บาเยิร์นมิวนิกยังคงพยายามต่อสัญญาฉบับใหม่ อุปาเมกาโนให้สำเร็จอยู่ และมีการพูดคุยกับเอเย่นต์ของอุปาเมกาโนไปแล้วตั้งแต่ช่วงเดือนที่แล้ว และจะประชุมร่วมกันอีกครั้ง กอมปานีกุนซือบาเยิร์นมิวนิกยังคงพยายามโน้มน้าวอุปาเมกาโนให้อยู่กับทีมต่อไป อุปาเมกาโนยังไม่ได้ตอบตกลงย้ายไปร่วมทีมเรอัลมาดริดแต่อย่างใด เพราะฉะนั้นแล้วทุกทีมที่สนใจอุปาเมกาโนยังคงมีโอกาสได้ตัวอุปาเมกาโนไปร่วมทีมอยู่ เรื่องต่อมาเดฟโอซีคอปสื่อสายหงเจ้าดังเทียนหนึ่งได้ออกมารายงานว่าลิเวอร์พูลกำลังคิดที่จะซื้ออุสมาน ดิโอมันเดเซนเตอร์แบ็กทีมสปอร์ติ้งลิสบอนหลังก่อนหน้านี้ลิเวอร์พูลได้เริ่มเจรจากับทางเอเย่นต์ของนิโก้ชลอตเทอร์เบกเซนเตอร์แบ็กทีมดอร์ทมุนด์แม้การเจรจากับเอเย่นต์ของนิโก้ชลอตเทอร์เบกจะเป็นไปในทิศทางเชิงบวกและลิเวอร์พูลเชื่อว่าในท้ายที่สุดมาร์คเกอีจะเลือกย้ายมาร่วมทีมลิเวอร์พูลแต่ล่าสุดทีมลิเวอร์พูลก็ได้เพิ่มรายชื่อเซนเตอร์แบ็กที่สนใจซื้อเพิ่มเข้ามาเป็นแผนสำรองเอาไว้แล้วซึ่งนักเตะรายนั้นก็คืออุสมาน ดิโอมันเดเซนเตอร์แบ็กทีมชาติไอวอรี่โคสต์ที่ลงเล่นให้กับลิสบอนไปแล้วกว่า หนึ่งร้อย นัด หลังก่อนหน้านี้ทีมคริสตัลพาเลซเคยมีข่าวว่าจะซื้อดิโอมันเดมาเป็นตัวแทนเกอีในอนาคตทั้งหมดนั้นก็เป็นข่าวตลาดนักเตะประจำวันนี้นะครับส่วนตัวแล้วผมมองว่ากราเฟนแบร์กและโซบอสไลน่าจะอยู่กับทีมลิเวอร์พูลต่อไปอีกนานส่วนเรื่องเซนเตอร์แบ็กนั้นยังไงยังไงปีหน้าลิเวอร์พูลก็จะซื้อเซนเตอร์แบ็กเพิ่มอยู่ดีส่วนจะได้คนไหนนั้นก็คงต้องลุ้นกันต่อไปนี่ก็เป็นข่าวลิเวอร์พูลที่ผมนำมาฝากนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับผม